ชาวลัคนาราศีธนู นะครับดวงชะตาประจำเดือน มิถุนายนสองห้าหกหก นะเดือนที่ นะครับเดือนที่ดาว พุธกับดาวอาทิตย์นั้น โคจรได้ตำแหน่งที่ดีเลิศนั่นก็คือดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็ยังไปได้กฎเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์พระตะฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ที่ดีดิ่นดีเด่นโคตรๆอ่ะนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์นั้นก็ได้ไปตำแหน่งนะครับราชาโชคร่วมกับดาวพุธและที่สำคัญคือเล็งมายังลัคนาราศีธนู ส่วนดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูเองคือดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับตีโกณร่วมธาตุไฟได้ตำแหน่งราชาโชคร่วมกับราหูเทวีโชค จำเป็นต้องอธิบายความหมายของดาวให้ฟังนะครับคุณฟังติดตามช่องซินแสหมิงมานานแล้วล่ะผมคิดว่าอย่างนั้นน่ะก็ฟังความรู้โหราศาสตร์ไปด้วย การเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากโดยเฉพาะความสำเร็จจากงานที่นำชื่อเสียงมาให้นั่นก็หมายถึง ลาภผลการเงินการทองก็จะได้เข้ามาตามนั้นด้วย แล้วก็เป็นลาภผลการเงินการทองที่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นความสำเร็จที่จะต่อยอดไปได้ในระยะยาวๆอย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับ ดาว ราหูที่ตีโกณร่วมกับดาวพฤหัสนั้นหลายคนคงไม่ทราบว่าคู่นี้นะครับลึกๆแล้วเขาเรียกคู่อัศจรรย์ นะครับที่เรียกคู่โลกคู่ธรรมนั่นแหละแต่จริงๆเนี่ยเขาหมายถึงคู่อัศจรรย์หมายความว่ามันมักจะได้อะไรมาโดยที่เราเองไม่ได้คาดคิด เผลอๆชาวลัคนาราศีธนูนะครับจะรับจ็อบเล็กจ็อบน้อยต่างๆมากมาย แล้วก็มีโอกาสที่ชะตาจะโดดเด่นที่จะได้ไปทำงานในช่วงกลางคืน นะครับอาจจะมีงานที่ต้องทำในช่วงกลางคืนหรืองานที่ต้องเดินทางเข้ามาด้วยไปสังเกตกันดูให้ดีเถอะในช่วงจังหวะที่ดาวมีการขยับโยกย้ายแบบนี้นะครับส่วนดาวศุกร์นั้นนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือดาวเจ้าเรือนลาภถึงแม้ว่าจะไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแต่ก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนี่ไงครับผมถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสจะได้งานหรือได้โชคได้ลาภจากงานที่เกี่ยวข้องในช่วงกลางคืนหรืองานที่คุณเองจะต้องเดินทางเดินทางแล้วได้ลาภหรือได้ลาภจากทางไกลลาภจากการเดินทางหรือคนทางไกลก็ได้ วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าเป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน หกถึงสิบ จะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารอาจจะนำเรื่องจุกจิกเรื่องไม่สบายใจมาให้ นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งคนที่โสดทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ถือว่าดำเนินไปได้อย่างดี สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการงานและ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนี้มีความแฮปปี้แล้วก็สบายใจมาก ความคิดริเริ่มในการทำสิ่งต่างๆนั้นทยอยทยอยได้รับความสำเร็จเข้ามาทีละอย่างสองอย่าง และ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนี้การเงินจะดี มีความสำเร็จในเรื่องการเงิน ได้เงินได้ทอง โชคดีจากเรื่องการเงิน รับทรัพย์ รับโชค จู่ๆก็ได้เงินจากตรงนู้นเข้ามา จ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไรเข้ามา ชาวลัคนาราศีธนูรับเน็ตๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องชื่อเสียง ชื่อเสียงจะดี เพราะดาวชื่อเสียงดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงเนี่ยไปเป็นราชาโชค หรืออีกในหนึ่งหมายความว่าจะเป็นช่วงที่คุณได้ทำงานกับบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือเข้าไปทำร่วมกันแล้วมันส่งผลดีในเรื่องชื่อเสียงนั่นเอง กลับมาที่เรื่องการเงินอีกครั้งหนึ่งถือว่าการเงินคล่องตัวดีตลอดทั้งเดือนนะครับ แต่รายจ่ายจุกจิกก็เยอะ เพราะดาวศุกร์ถึงแม้ว่าจะเป็นราชาโชค แต่ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ บางทีก็มีรายจงรายจ่ายอะไรเข้ามานะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนั้นบางทีก็ฟุ่มเฟือยเกินไปนิดนึง ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเหมือนกัน ส่วนในเรื่องความรักนั้นนะครับ จากช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด มิถุนาไปแล้ว ถือว่าแฮปปี้ดีมาก เป็นช่วงแห่งความสบายใจ หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ามานะครับ เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีธนูที่เกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ มีแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามาตามคุณสมบัติของดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวพุธที่เล็งลัคนาได้เกษตราธิบดีอยู่ในเรือนคู่ครอง ดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนคู่ครอง มักจะนำแต่สิ่งที่ดีในเรื่องความรักมาให้นั่นเอง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ สำนักมังกรทองนะครับ ซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น ถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเรา ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ